สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้เก่งกี้ที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงพี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับนี่เลย รูปแบบการตกแต่งสวยๆค่ะ ในรุ่นรถ Ford Ranger Wildtrak ค่ะ วันนี้พามาเป็นขับสอง Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาท เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ วันนี้น้องเป็นสีดำนะคะ เข้มๆ เท่ๆ แบบนี้เลย พร้อมกับเปลี่ยนกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์มาพร้อมอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้ มีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ สาม จุดที่กระจังหน้า พี่ๆ ท่านใดต้องการเปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ ในส่วนของ เอฟ โอ อาร์ ดี สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้นะคะ แต่วันนี้คุมโทนสวยๆ เข้มๆ แบบนี้ก็เลือกเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลย พามาดูต่อที่ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าค่ะเป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมีมาให้เสริมความโดดเด่นให้ไฟหน้าดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้าชิ้นงานเป็นสีดำตัดด้วยอักษร Ranger สีแดงนั่นเอง แล้ววันนี้ค่ะทำการใส่เป็นตัวชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่ง Victor ค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะ วันนี้ชิ้นงานจะเป็นตัวกันชนหน้า กันชนหน้าค่ะ ชายกันชนนะคะ สีเทาแบบนี้เลย พร้อมกับอีกหนึ่งชิ้นงานจะเป็นตัวคิ้วล้อ เดี๋ยวพาไปดูทีละชิ้นละกันนะคะสำหรับกันชนหน้าค่ะ ก็สวยเข้ารูปไม่ต้องพูดเยอะ ไฟตัดหมอกมีมาให้จากโรงงานค่ะ เป็น แอล อี ดี ด้านข้างค่ะ ที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งของ Victor ค่ะ ก็จะเป็นตัวซุ้มล้อนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ เนียนแต่ไม่ได้เจาะตัวรถเหมือนเดิมเลยสำหรับล้อค่ะ เป็นล้อแม็กนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาดรอบวงคือ ยี่สิบ นิ้ว แม็กที่เลือกเป็นสีดำเงาจับคู่กับยางดีเซนติ ยางเป็นยาง เอ ที ค่ะ ซีรีส์ยางจะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง แก้มข้างค่ะ ตัดด้วยสีเทากาไฟนะคะ และมาพร้อมกับครีบระบายความร้อน กระจกมองข้างตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง พร้อมไฟส่องสว่างข้างตัวรถแสงสีขาวด้านบนค่ะ อีกหนึ่งเอกลักษณ์สำหรับรุ่น Wildtrak ราวหลังคายกสูงสีเงิน ตัวนี้มีมาให้นะคะกับ Ford Ranger Wildtrak นั่นเอง กันสาดค่ะ ติดเป็นกันสาดแท้นะคะของ Ford สี่ชิ้น เวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้นะคะ เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มพี่ๆชอบกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งเพิ่มเติมได้ได้เลยนะคะ ด้านข้างเพิ่มเติมเป็นอุปกรณ์เบ้ารองมือเปิดสีดำด้าน ตัดด้วยอักษร Ranger สีแดงค่ะ แล้วก็มือเปิดที่มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มือเปิด บันไดข้างค่ะสีดำทั้งชิ้นพร้อมร่องระบายน้ำและพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นสำหรับ Wildtrak ค่ะโช้คเป็น monotube นะคะ แล้วก็เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อ อีกหนึ่งเอกลักษณ์นอกจากราวหลังคายกสูงแล้วก็จะมีตัว sport bar สองชั้น ด้านบนเป็นสีเทากาไฟนะคะ ด้านข้างตรงนี้สีเดียวกับราวหลังคาเลย บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะก็มีมาให้เลยจากโรงงานค่ะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะ สวยๆ มาให้จากโรงงานเช่นกัน เพิ่มเติมเป็นตัวครอบไฟท้ายชิ้นงานเป็นสีดำด้านตัดด้วยอักษร Ranger สีแดง ฝาท้ายค่ะ ตัวนี้เป็น Easy Lift มีเหล็ก torsion bar ผ่อนแรงให้พี่ๆเปิดฝาท้ายง่ายและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าฝาท้ายมีน้ำหนักที่เบาขึ้นนั่นเอง ไฟเบรกดวงที่ สาม โลโก้ฝากล้องถอยหลังมีมาให้อะคริลิกคำว่า Wildtrak ค่ะ ปั๊มฝาท้ายที่ Ranger สวยๆ ก็มีมาให้จากโรงงาน กันชนท้ายตัดด้วยชายกันชนที่เป็นสีเทากาไฟและมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยนะคะ สี่ จุดนั่นเอง บอกเลยว่า Ranger Wildtrak เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ราคาตัวรถเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ และรูปแบบการตกแต่งพี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าต้องการตกแต่งแบบไหน ชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ ง่ายๆเลย พี่ๆส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ แต่ถ้าพี่ๆมีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้ว สามารถส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกัน ช่องทางการติดต่อขึ้นไว้แล้วค่ะ ด้านล่างเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีคำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วอย่าลืมค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำคลิปถัดๆไปด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย